สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้เข้าป่า วันนี้ยายทำหมูยอไอ้ไก่ยอค่ะ ไก่ยอนึ่งเสร็จแล้ว ไก่ยอนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยายจะทำให้นั่นใส่จานให้นั่นดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ทำลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นไก่ค่ะ โดยยายทำลูกชิ้นไก่ ให้ดูชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นไก่ เดี๋ยวนะคะ ลูกชิ้นไก่อาจจะทำไม่เยอะ แต่ทำหมูยอทำเยอะหน่อย อ้าวช้อนเล็กไปไหนอะ ช้อนเล็กไปไหนเนี่ยค่ะยายนั่นน่ะล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วทำแบบนี้ค่ะ ต้มน้ำไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ให้เขาเดือดมากค่ะ เราทำทานเองค่ะ ไม่ต้องนั่น ยายไม่ได้ซื้อนะคะ พวกลูกชิ้นพวกอะไรเนี่ยค่ะ ยายไม่ได้ซื้อ เนี่ยค่ะ ยายล้างมือแล้วนะคะ ยายล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ยายทำนี่ยายก็ไม่ได้ทำเยอะอะไรนะคะทำแค่8 ขีดไม่ถึงกิโลนะคะ8 ขีด ใช่หรือเปล่า8 ขีด8 ขีดค่ะ ไม่ถึงกิโลค่ะ ไม่ถึงกิโลทำหมูยอได้ด้วยค่ะทำไก่ยอค่ะ อันนี้ยายทำไก่ยอด้วยนะคะ มีไก่ยอด้วย ไก่ยอรู้สึกว่ายายจะต้มน้ำแรงไปหน่อย เลยไอ้ที่ห่อนี่มันเลยแตกนะคะ แล้วอันแรกก็ทำอันใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเวลาเรายำเรามายำมาทำอะไรกินอย่างเงี้ยเราก็นั่นได้ อันใหญ่ๆนี่เราก็ไว้ทอดกินได้ ลูกชิ้นยายจะไม่ทำลูกใหญ่นะคะ วันนี้ยายไม่ได้เข้าป่าค่ะ แต่ยังไม่หมดออเดอร์นะคะ ยังไม่หมดออเดอร์ เพราะจะต้องไป นั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเข้าค่ะ วันนี้ยายจะทำไอ้นั่นด้วยทำพายมุด ทำพายบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายจะทำให้ดูและทำคลิปลงด้วยค่ะ ทำคลิปลงด้วยนี่ ต้มลูกชิ้นต้องน้ำไม่แรงนะคะ ต้องน้ำไม่แรง ถ้าน้ำแรงแล้วลูกชิ้นจะไม่เหนียวจะไม่อร่อยนะคะ ให้น้ำนิ่งๆอย่างนี้ค่ะ เปิดไฟเบอร์2ค่ะ เราต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราก็เบาไฟลง ต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วทำให้เบาไฟลงนะคะ อันนี้ยายทำเองยายไม่ได้ใส่สารโบแรกนะคะ สารที่เขาทำลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายไม่ได้ทำยายไม่ได้ใส่นะคะเพราะเราทำกินเองเรา ไม่ต้องไปเอาในจุดตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องไปเอาตรงนั้นนะคะ เราทำตรงที่เราแบบว่า เราทำกินเองไม่ต้องมีสารอะไร เจือปนนะคะ อันนี้ยายเอาไก่นะคะยายไม่ได้เอาหมูเอาเนื้อไก่ค่ะ เอาเนื้อไก่มาทำค่ะ ยายไม่ได้เอา เนื้อหมูนะคะ เพราะยายไม่ได้กินเนื้อด้วยแล้วกินแต่เนื้อหมูกับเนื้อไก่ค่ะ แต่เนื้อวัวเนื้อควายอะไรยายไม่ได้ทานมานานแล้วค่ะตั้ง 40-50 ปีแล้วค่ะ ยายก็อยู่บ้านยายก็ใส่แบบสบายๆนะคะ ยายก็ว่ายายใส่พริกไทยเยอะแล้วนะคะเนี่ยยายว่ามันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ พริกไทยนี่ยายใส่เป็นช้อนๆเลยนะคะเนี่ย เกือบ2 ช้อนนั่นละมั้ง ยายใส่ เพราะเราทำกินเองยายชอบมันเผ็ดๆค่ะ เราทำแบบนี้เราไม่ใช้ถุงพลาสติกใส่นี่เราก็ พยายามล้างมือให้เราให้สะอาดนะคะ ล้างมือเราให้สะอาด นะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็มาเอามาทำค่ะ เราก็รู้ตัวเรานะคะว่าเราทำขนาดไหน เราทำขายสะอาดขนาดไหนเราก็ต้องทำนั่นแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่า พรุ่งนี้เข้าค่ะ เพราะต้องไปเก็บออเดอร์ให้เขาก่อนธนาคารกับนั่นนะคะ ธนาคารกับเตื้อตะละเวเกตกูเดี๋ยวนั่นอีกเพื่อนบ้านอีก มีเพื่อนบ้านอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะไปแต่เช้าหน่อย ก็ยายทำไอ้แหนมไอ้ทำไอ้นั่นน่ะทำไอ้นั่นเยอะหน่อยนะคะทำที่จริงมันจะต้องทำลูกชิ้นไว้เยอะหน่อยไว้ต้มไอ้นั่นกินต้มก๋วยเตี๋ยวกิน ยายก็ ไปต้มไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรค่ะไอ้ส่วนไอ้นี่เราก็ทำนั่นได้นะคะ เราก็ไอหมูยอแผ่นน่ะเราก็ทำใส่ได้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะเอายำอย่างเดียวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอายำอย่างเดียวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอายำอย่างเดียว เราก็เอาทำใส่ก๋วยเตี๋ยวทำใส่อะไรได้นะคะเนี่ยค่ะทำไอ้นี่ก็ประมาณสักกิโลนึงได้ไหมประมาณกิโลหรือครึ่งกิโลเนี่ยค่ะ ที่จริงอะยายล้างมือแล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาใส่เครื่องบีบก็ได้ใส่ถุงพลาสติกแล้วบีบเอาอย่างเงี้ยมันไม่ได้อรรถรสเราทำกินเอง แต่ที่ยายไปที่ว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูที่แถวพระราม 4อ่ะ ยายไปดูเขาทำเขาก็ทำแบบนี้ค่ะทำมือแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้เอาเข้าเครื่องนะคะ ลูกเขามีกี่คนเขาก็ จัดแจงให้ล้างมือแล้วก็มานั่งทำกัน หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอให้เขาขึ้นอย่างเดียวค่ะ รอให้เขาขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวยายค่อยล้างนะคะเดี๋ยวแช่น้ำเอาไว้ก่อน วันนี้ยายทานข้าวกับอะไรรู้ไหมคะ เอ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะให้ดู เดี๋ยวยายจะให้ดู วันนี้ยายกินแต่ไก่นะคะ ขนาดยายกินแต่ไก่อย่างนี้โอ้โห ท้องนี่เป็นลำๆเลยนะคะ ยายจะลดก็ลดตอนนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ น่องไก่ น่องไก่กระเทียมพริกไทยทอดนะคะ ทอดน่องไก่กินไปแล้ว 2 หรือ 3น่อง เนี่ยค่ะ อันนี้กาแฟเย็นค่ะกาแฟเย็นก็ทำชงกินเองนะคะ ชงทานเองค่ะ นี่กาแฟเย็นโอ้ย11 นาทีแล้ว ขอโทษนะคะยาวไปหน่อยค่ะเดี๋ยวค่อยดูให้ดูอีกคลิปนะคะสวัสดีค่ะ